หอยลายผัดพริกเผาเนี่ยครับ เราใช้หอยสดๆนี่ยังไงก็อร่อยแน่นอนนะครับมาดูวิธีทำกันเลยครับ สวัสดีครับ วันนี้นายพลจะมาทำ หอยลายผัดพริกเผา ส่วนผสม หอยลายโลครึ่งนะครับ ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับ โหระพา1ถ้วย พริกเผา น้ำมันหอย น้ำปลานะครับ พริกกระเทียมตำ ผงปรุงรส น้ำตาลทราย ส่วนผสมก็มีแค่นี้นะครับ วิธีทำ เปิดไฟ ใส่น้ำมันเลย น้ำมันนี่ไม่ต้องใส่เยอะนะฮะ แล้วก็พริกกระเทียมนี่ประมาณถ้วยเล็กนะครับ ถ้าใครชอบเผ็ดก็ ใส่มากกว่านี้ก็ได้นะครับ ชอบจืดก็น้อยหน่อยนะครับ แล้วแต่ชอบใครชอบมันนะครับ ผัดให้หอมเลยนะฮะ หลังจากนั้น พริกเผา1ช้อนพูนๆเลยนะครับเพราะว่าวันนี้หอยเยอะครับ ผัดให้เข้ากันเลย ครับ ผัดให้เข้ากันนะครับพอเข้ากันดีนะครับได้ที่กลิ่นหอมมากเลยนะครับเติมน้ำลงนะครับ ประมาณสัก1แก้วนะครับ ต่อไป น้ำตาลทราย ครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ใครชอบหวานก็ใส่มากกว่านี้ได้นะครับ ผงปรุงรส ครึ่งช้อนโต๊ะ น้ำมันหอย น้ำมันหอยนี่ใช้สัก2ช้อนโต๊ะก่อนนะครับ อย่างนี้เลย เครื่องปรุงเนี่ยยังไม่ได้ใส่เยอะนะครับเพราะว่าพริกเผาเนี่ยเขาปรุงมาดีแล้วนะครับ มีทั้งเค็มมีทั้งหวานนะครับ หลังจากนั้นก็ ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับหิวข้าวแล้วหอยเรานี่ ใส่เลยนะครับ โอ้โห ผักใช่ไหม ครับผัดไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้หอยลายเราก็สุกแล้วนะครับ วิธีสังเกตว่าหอยลายนี่สุกไม่สุกดูได้เลยนะครับจากสีของหอยนะครับ เปลือกจะเข้มขึ้นแล้วก็หอยนี่จะอ้าปากออกนะครับ เมื่อกี้นี่ผมได้แอบชิมแล้วนะครับ ขาดน้ำปลาไปนิดนึงเดี๋ยวผมจะเติมน้ำปลานะฮะ กะเอานะฮะประมาณ1ช้อนโต๊ะนะครับ โหระพา ใส่เลย เล็กกัน ผัดนะฮะ หอยสลดนี่ถือว่าโอเคเลยนะครับตกลงเลยนะครับ ถือว่าเสร็จนะครับ หอยลายของผมก็ได้สุกเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปผมจะเสิร์ฟนะครับ หอยลายก็ สุกเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปผมก็จะเสิร์ฟเลย อย่างนี้เลยนะฮะโอ้โห กลิ่นนี้หอมมากเลยนะครับโอ้โห เสิร์ฟแบบนี้เลยนะครับ หอยลายผัดพริกเผา นายพลก็เสร็จแล้วนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดแชร์กดไลค์กดติดตามให้นายพลด้วยนะครับขอบคุณครับ